save ตัวเองนะนะคะ ไปแบบเออเรา save ตัวเองอะเป็นยังไงก็คือเราเป็นผู้หญิงนะ ต้อง safety ด้วยนะคะ ไม่ใช่โอ้โหตะบี้ตะบันไปนะคะพ่อแม่เป็นห่วงอันตรายนะคะ เมืองไทยของถูกนะ แต่ก็อันตรายนะสำหรับผู้หญิงนะคะ อืม ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ ตอนนี้อันตราย นะก็ก็ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความ นะคะจะเยียวยาตัวเองก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของการรักตัวเองด้วย รักตัวเองให้เป็นเที่ยวแบบไหนเที่ยวแบบฉลาดนะคะ ไปแบบไหน เอ่อยังไงนะคะ ต้อง ถ้าหนูน้องๆนักศึกษายังอายุน้อยอยู่ก็บอกคุณพ่อคุณแม่ให้ชัดเจน หรือว่าอาจจะไปเที่ยวกับครอบครัวก็ได้ให้พาคุณพ่อคุณแม่ไปด้วย ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือความรักในครอบครัวนี่แหละนะคะ คนเป็นแฟนกันนะถ้าเลิกกันแล้วมันก็คือคนอื่นนะคะ มันไม่ได้สำคัญ ต่อชีวิตคุณขนาดนั้นหรอก มันมากสุดนะคะ ก็ถอยได้แค่กลายเป็นแค่คนรู้จักกันเท่านั้นเอง ถ้าต่างคนต่างทำให้ โมเมนต์ที่ผ่านมามันแย่นะคะ เราก็อาจจะเหลือหลงเหลือได้แค่คนรู้จักเท่านั้นเองนะคะ ดีไม่ดีคุณอาจจะไม่อยากรู้จักเขาก็ได้นะ ไม่อยากเป็นเพื่อน ไม่อยากสนทนา ไม่อยากรับรู้ข่าวสารอะไรเกี่ยวกับเขาเลย ก็เป็นไปได้ นะคะ เพราะฉะนั้นก็บอกไว้ว่านี่แหละ นะคะ การที่เราเจอความรักที่แย่ๆ มันก็ไม่ได้ส่งผลว่าสรุปแล้วเรามันไม่ได้ไม่ได้ส่งผลว่าคุณจะไม่สามารถเจอรักที่ดีได้นะคะ บอกเลย เอ่อหรือไม่ เดี๋ยวเราค่อยจะมาพูดกันว่าคนที่ไม่เคยเจอความรักที่ดีเลยเป็นยังไงนะแต่เดี๋ยวเราพูดเรื่องนี้ก่อนว่า วันหนึ่งอ่ะคุณจะเจอความรักที่ดี อย่างโค้ชอ่ะ ตอนนี้โค้ชก็ก็ happy นะคะ กับการใช้ชีวิตแล้วก็โค้ชบอกเลยว่าโค้ชมีคนคุยแล้วนะคะ มีคนคุยแล้วนะคะ แต่เราก็ต้องดูดูกันไปนะคะ อนาคตเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่เราณวันนี้เรามั่นใจกับคนคนนี้ณระดับหนึ่งเราก็คุยนะคะ แต่ถ้าอนาคตเขาจะเปลี่ยนไป หรือมันจะมีอะไรที่มัน เหนือความคาดหมายนะคะทำให้เราผิดหวังเสียใจ เศร้าแซดเราก็ต้องยอมรับสภาพในอนาคต นะคะ ต่อไปให้ได้นะนั่นมันอยู่ที่ คุณจะต้องยอมรับความจริงให้ได้ในทุกทุกความสัมพันธ์นะคะ แล้วคุณจะ มีความรักที่แบบไม่ขาดสตินะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบมันมีเหตุมีผล พอคุณเป็นคนที่มีเหตุมีผลปุ๊บเนี่ยความรักมันจะพลิกเลยนะคะ มันจะพลิกมุมมองของคุณ มันจะเปลี่ยนให้คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่ฉลาดเลือก เป็นคนที่ฉลาดในการที่จะสานสัมพันธ์ ฉลาดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องไปเอาเปรียบใครในความสัมพันธ์นะ ความว่าฉลาดหมายถึงว่า ฉลาดที่จะเรียนรู้ว่า เขาให้คุณมาเท่านี้ คุณต้องเขา treat คุณแบบนี้ เขา treat กับคุณดี คุณก็ต้อง treat เขาดีกลับ นั่นคือความฉลาดในความสัมพันธ์นะคะ เราต้องมีการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันในความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ให้คุณจำไว้ มันเป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าจริงๆแล้วมันสำคัญนะคะ เพราะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันเป็น เอ่อ ไม่เป็น toxic relationship นะคะ toxic toxic relationship เป็นยังไง ก็คือความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ความสัมพันธ์ที่ มันไม่ยุติธรรมต่อตัวคุณ และเป็นความสัมพันธ์ที่มีแต่เรื่อง มีแต่ปัญหา มีแต่อะไรก็ไม่รู้ หรือมีหนึ่งคนดึงปัญหาต่างๆเข้ามานะ ทำให้คุณไม่ ไม่มีความ ความสุขในความสัมพันธ์นั้นๆ เขาเรียกว่า toxic relationship นะคะ เอ่อ นั่นแหละ ถ้าเราเจอคุณอย่าคิดว่าเราเจออะไรแย่ๆมาตลอดละ หรือว่าตอนนี้คนที่เข้ามาฟังคลิปโค้ชอาจจะเป็นหนึ่งคนที่กำลังอกหักเสียใจ ผิดหวัง เศร้าอยู่ โมเมนต์นี้นะคะ บอกเลยว่าสักวันหนึ่งคุณจะเจอคนรักที่ดีที่เป็นของคุณเอง นะคะ แต่คุณต้องอดทนรอ คุณทำไมมันทุกคนต้องบอกคุณแบบนี้ เพราะว่าโค้ช ก็ผิดหวังมาครึ่งชีวิตนะ ครึ่งชีวิตนี่ไม่ธรรมดานะคะ อ่ะตั้งแต่สิบแปดไหมอ่ะสมมตินะ เป็นเป็นวัยที่เป็นวัยรุ่นเนาะ เออ เป็นวัยที่เรากำลังเรียนนะ เรียนหนังสือ เรียนมหาลัย เพราะฉะนั้นตั้งแต่สิบแปดคือจบม.ปลายเนี่ยนะ อ่าใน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 ระดับคนปกตินะ ก็คือเนี่ยจบม.ปลายสิบ สิบแปดใช่ไหม แล้วคุณก็ไปต่อมหาลัยสี่ปีเนี่ย คือมันเป็นช่วงที่คุณเป็นวัยรุ่นใช้ชีวิตนะ